ค่ะ วันนี้กลุ่มของดิฉันจะมาสรุปหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 สมาชิกในกลุ่มคือดิฉัน นางสาวทิติชยาจำเรือง 2. นางสาวณัฐนิชาลุ่มจันทร์ 3. นางสาวณนิชาทรัพย์เจริญพร และ 4 นางสาวจิราพรสมคิดค่ะ ความหมายและประเภทของตั๋วเงินทางบัญชี ความหมายของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีหมายถึง เอกสารหลักฐานที่แสดงถึงการเป็นหนี้ระหว่างลูกหนี้และเจ้าหนี้ ในวงการธุรกิจทั่วไป เช่น ธนาคาร บริษัทหรือห้างร้านทั่วไป จะใช้ตั๋วเงินเพื่อชำระหนี้ เมื่อมีการซื้อขายสินค้าหรือบริการ หรือสินค้าอื่น เป็นเงินเชื่อ การกู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินหรือธนาคาร และยังใช้ในการซื้อขายระหว่างประเทศ ตลอดจนการขอผัดผ่อนการชำระหนี้ ที่ถึงกำหนดชำระด้วย ชนิดของตั๋วเงิน ชนิดของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีแบ่งเป็น 2 ชนิดคือ 1. ตั๋วเงินชนิดที่มีดอกเบี้ย 2. ตั๋วเงินชนิดที่ไม่มีดอกเบี้ย ประเภทของตั๋วเงินทางบัญชี ตั๋วเงินทางบัญชีแบ่งเป็น 2 ประเภท คือ 1. ตั๋วเงินจ่าย และ 2. ตั๋วเงินรับ ความหมายของตั๋วเงินรับและตั๋วเงินจ่าย
การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงิน การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงินทางบัญชี จะมีการบันทึกทางด้านตั๋วเงินรับและตั๋วเงินจ่าย แบ่งเป็นสองด้านคือ 1. การบันทึกบัญชีทางด้านผู้จ่ายเงิน ด้านลูกหนี้ ในกรณีลูกหนี้ออกตั๋วสัญญาใช้เงินเพื่อชำระหนี้การบันทึกบัญชีจะต้องบันทึกในวันที่ออกตั๋วและวันครบกำหนดชำระเงิน แต่ในกรณีที่ลูกหนี้ได้รับรองการจ่ายเงินในตั๋วแลกเงินเป็นผู้ที่สั่งจ่ายการบันทึกบัญชีจะต้องบันทึกในวัน
กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดที่มีดอกเบี้ย กรณีเป็นตั๋วเงินชนิดไม่มีดอกเบี้ย สมุดทะเบียนเกี่ยวกับตั๋วเงินทางบัญชี ในกรณีกิจการมีรายการค้าที่เกี่ยวข้องกับตั๋วเงินเป็นประจำและมีเป็นจำนวนมาก เพื่อความสะดวกในการบันทึกบัญชีและการคุมยอดตั๋วเงินทางบัญชี กิจการจึงควรแยกบัญชี คือ ใช้สมุดทะเบียนตั๋วรับสำหรับบันทึกรายการรับชำระหนี้จากลูกหนี้ด้วยตั๋วเงินทางบัญชี และใช้สมุดทะเบียนตั๋วเงินจ่ายสำหรับบันทึกรายการจ่ายชำระหนี้สินให้เจ้าหนี้ด้วยตั๋วเงินทางบัญชี พอถึงวันสิ้นเดือนกิจการจึงรวมยอดผ่านรายการไปปิดบัญชีแยกประเภทตั๋วเงินรับและตั๋วเงินจ่ายเพียงครั้งเดียว ทะเบียนตั๋วเงินจ่ายในวันที่กิจการออกตั๋วเงินเพื่อชำระหนี้ให้เจ้าหนี้กิจการจะบันทึกรายการในสมุดทะเบียนตั๋วเงินจ่าย และรายการไปยังสมุดบัญชีแยกประเภทเจ้าหนี้รายตัว ทะเบียนตั๋วเงินรับ ในวันที่กิจการได้รับตั๋วเงินจากการชำระหนี้ของลูกหนี้กิจการและบันทึกรายการในสมุดทะเบียนตั๋วเงินรับและผ่านรายการไปยังสมุดบัญชีแยกประเภทลูกหนี้รายตัว
สรุป การบันทึกบัญชีเกี่ยวกับตั๋วเงิน จะมีการบันทึกบัญชีสองด้านคือ ด้านผู้จ่ายเงินหรือด้านลูกหนี้ จะบันทึกเป็นตั๋วเงินจ่าย ส่วนด้านผู้รับเงินหรือด้านเจ้าหนี้จะบันทึกเป็นตั๋วเงินรับ ในวันบันทึกบัญชีนั้น ถ้าบันทึกทางด้านผู้จ่ายเงินหรือด้านลูกหนี้จะบันทึกสองวันคือ วันที่ออกตั๋วหรือวันรับรองตั๋ว 2. วันครบกำหนดจ่ายเงิน ถ้าบันทึกทางด้านผู้รับเงินหรือด้านเจ้าหนี้ จะบันทึกสองด้านคือ 1. วันที่ได้รับตั๋ว 2. วันครบกำหนดรับตั๋ว ในกรณีทำกิจกรรมมีรายการเกี่ยวกับตั๋วเงินเป็นประจำและมีเป็นจำนวนมาก เพื่อความสะดวกในการบันทึกบัญชี ควรบันทึกไว้ในสมุดทะเบียนตั๋วเงินรับและสมุดทะเบียนตั๋วเงินจ่าย พอถึงวันสิ้นเดือนจึงรวมยอดผ่านรายการไปสมุดแยกประเภททั่วไป
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ